สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกันกับข้อยอีกแล้วจ้า พากันมาย่างเล่นตลาดนัดเอ้ย ตลาดคริสต์มาสเนาะ ที่เขาจัดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสจ้าทุกคน เขาจัดอยู่ในปราสาทเก่าแบบนี้เนาะ ฝรั่งน้อย นิโคลายาครับ จ้ะ ไปย่างเบิ่งนำกันจ้ะ เขาจะขายของประมาณของประดับในช่วงคริสต์มาสเนาะ ต้นคริสต์มาสประดับไว้
Christmas.
คริสต์มาส
Christmas.
เนี่ย The English วัว ของไอ้คนเดนมาร์ก ของเดนมาร์กเขาเอิ้น julemarked นะจ๊ะ Må godt tage billeder, ja. Ja, Nikolaj. <laughs> Tak. เข้าไปแบบนี้
Men det er bare på mobilen. Altså, igennem her, man kan scanne på den der måde. Så er vi lige bagved.
Ja, prøv, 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 prøv. Ja, Hej. จ้าทุกคน แบบนี้เนาะ ปราสาท
Har du åbnet? Jeg har også den her.
จ้ะ เป็นปราสาท จ้ะ บรรยากาศข้างในเป็นร้านขายของ ขายของกิน ขายของตกแต่งประดับยูลเนาะ จ้ะ มีม้าหมุนให้เด็กน้อยพร้อม
Jeg har lige fået streg på.
Ja, det er godt. Sæt dem på. เฮ็ดสวยๆ Det er ikke noget, det kører, nej.
Ja.
ตัดสวยๆ ของสวยๆ หลายๆ จ้ะ ย่างเล่นกัน จ้ะ ได้แนวกินอีกละ Hvad har du fået? Fun hotdog. จ้ะ สวยๆ Jakob, hvad har du fået? Pandekage. ได้แพนเค้ก ย่างหาแนวกินจ้ะ ได้แนวกินอีกละ ตอนนี้ก็เลย
Hvad for alt?
นั่งกินเพิ่มพลังก่อนจ้ะทุกคน
Tag den her, kan man?
จ้ะ กำลังจะเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะ คุณไหมข้างใน คริสต์มาส
Jeg vil godt ind.
จ้าทุกคนเข้ามาข้างในสวยจัดเป็นโต๊ะ Ja. Jakob, det skal vinde.
Må man sidde den der? Nej, det må jeg godt. Det må jeg godt.
สวยๆกินอีกแล้ว Jeg bare give det lige en lille bord, ikke?
Julestang.
Ja.
Skal jeg lige tage den igen? Skal vi gå ud imod bilen?
จ้าทุกคน จะพากันกลับแล้วจ้า จ้าทุกคนจะพากันกลับแล้วก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาเลาะพาเที่ยวใหม่นะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย